พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนลแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนเฉลิมพระเกียรตินะครับอยู่ในอำเภอเมืองพิษณุโลก เป็นสวนขนาดใหญ่นะครับ มีบึงอยู่ตรงกลาง และมีสถานที่ออกกำลังกายนะครับมาวิ่งมาเดิน ได้และที่สำคัญก็คือมีพุทธมณฑลด้วยนะครับใจกลางพิษณุโลกครับ วันนี้ดูกันซิว่า นิด้าโพลว่ายังไงครับในการที่มีแบบสอบถามไปถึงความผิดพลาด ของ พรรคก้าวไกลครับ นิด้าโพลก็ค่อนข้างจะ น่าเชื่อถือได้นะครับจริงๆโพลทุกโพลนะเชื่อถือได้ถ้าเกิดทำโดยสุจริตใจ ไม่ใช่โพยที่รับงานใครมาทำเพราะว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์มันเป็นวิชาสถิตินะครับและมันค่อนข้างที่จะตรงจริงๆแต่ของย้ำนะครับต้องบริสุทธิ์ใจ ก็มีแบบสอบถามนะครับเรื่องความผิดพลาดของพรรคก้าวไกล 42.98 นะครับ ก็ เรื่องเกี่ยวกับไม่ยอมยกเลิก กฎหมายที่กระทบกระเทือนก็คือ มาตรา 112 นะครับนั่นคือความผิดพลาด 42.98% นะครับประชาชนเห็นว่าเป็นอย่างนั้น 30.46% นะครับไม่มีข้อผิดพลาดใดๆเลย 30.46 นี่เป็นฟันพันแท้ คือ เชียร์เต็มที่ 27.56 นะครับ สู้เกมการเมืองในสภาไม่ได้ 11.68 ปิดกั้นตัวเองไม่ค่อย มีพันธมิตรทางการเมือง 10.23 นะครับไม่เข้าใจวัฒนธรรม และความเป็นจริง แบบไทยๆคือวัฒนธรรมการเมือง 9.54 ครับประมาท ในการตรวจสอบคุณสมบัติของนายกก็คือประมาท เรื่องของคุณพิธา 7.94 นะครับ สร้างศัตรูไว้มาก 7.86 นะครับพฤติกรรมแฟนคลับก้าวไกลทำให้ สภา ไม่ชอบก้าวไกลไปด้วย 7.56 นะครับ ฟังแฟนคลับมากเกินไป 6.11 นะครับหลงกับเสียง14 ล้านเสียงแล้วก็151 สส ครับนั่นคือความผิดพลาดของพรรค แล้วนิดาโพลก็ถามต่อไปว่าถ้าเกิด พรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน แล้วก็มีการชุมนุมเกิดขึ้นนะครับจะเกิดอะไร 95.19 นะครับจะเกิดการชุมนุมใหญ่ แต่ควบคุมได้ 24.81 นะครับ จะเกิด การชุมนุมเล็กน้อย 23.66 นะครับจะเกิดการชุมนุมใหญ่แล้วก็ควบคุมไม่ได้ นั่นก็คือสิ่งที่นิด้าโพลบอกไว้ มันก็ค่อนข้างที่จะ โอเคนะ ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลย ทีเดียว คุณสมชัยนะครับก็เป็นโหราจารย์นะ เป็นโหราศาสตร์ นะ หลังจากที่เป็นกกต.มา แล้วก็ จัดการเลือกตั้งไม่ค่อยได้ แล้วก็จัดการเลือกตั้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่พอหลังจากนั้นคือคนที่หมดอำนาจแล้วก็มักจะเก่ง คนที่อยู่ในอำนาจมักไม่ค่อยเก่ง สังเกตดูนะครับพวกปลัดกระทรวงพวกอธิบดีพวกผู้ว่า พวกหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนั้น พอเกษียณแล้วหรือหมดอำนาจแล้วก็จะเก่งจะวิพากษ์วิจารณ์เก่งโอ้โหต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้น แต่เวลามึงมีอำนาจแล้ว ก็ไม่เห็นมึงจะทำอะไรแบบที่มึงพูดเลย <laughs> จริงๆส่วนมากนะส่วนมากส่วนน้อยก็มีเป็นคนดีก็มีนะ ก็สมชัยก็เหมือนกัน มาสมัครสสก็อยู่หลายพรรคก็ไม่เคยได้เป็นสสเลย <laughs> ก็มาเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ ในเรื่อง กกต.แรกๆนะเพราะเขามีความรู้หลังๆก็วิพากษ์วิจารณ์ไปมั่วไปหมดเลยคือรู้ทุกเรื่องเลย เขาก็มาให้ความเห็นว่าถ้าเกิดว่าพรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านแล้ว ก็จะยกมือให้พรรคเพื่อไทย โดยมีข้อแม้ กับพรรคเพื่อไทยว่าจะไม่มีลุง แล้วก็ให้พรรคเพื่อไทยช่วยสนับสนุนกฎหมายต่างๆที่พรรคก้าวไกลเสนอ อันนี้ก็ไม่รู้ข้อมูลนี้มาจากไหนนะ คุณสมชายบอกว่ามันเด็กเกินไป คือถ้าทำอย่างนี้พรรคก้าวไกลมันเด็กเกินไป <laughs> เพราะว่าเท่ากับไปเข้าข้างขั้วอำนาจเดิม ยอมเข้าไปอยู่ในกลุ่มของขั้วอำนาจเดิม แล้วก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าจะเสียโอกาส ไม่สามารถทำตามนโยบายของพรรคก้าวไกลได้ คือคนเราก็มักจะตำหนิติติงแบบนี้แหละนะ แต่ทางออกยังไงอ่ะคือมึงต้องบอกด้วยว่า อย่างนี้คือเด็ก แล้วไม่เด็กต้องทำยังไงอ่ะ นี่บอกไม่อันนั้นก็ไม่ควรทำไม่ควรไม่ใช่ไม่เอาแล้วสิ่งที่ควรทำคือยังไงอ่ะ <coughs> พรรคก้าวไกลเขาต้องการเป็นรัฐบาลอยู่แล้วเขาต้องการเป็นนายกอยู่แล้วเมื่อเป็นนายกไม่ได้เขาก็ต้องการไปร่วมรัฐบาล เมื่อร่วมรัฐบาลไม่ได้เขาก็ต้องมาอยู่ฝ่ายค้านแล้วเขาจะเป็นฝ่ายค้านธรรมดาเขาก็ต้องการจะมีอำนาจต่อรอง แล้วเขาก็ต้องประกาศว่าจะยกมือให้พรรคเพื่อไทยเพื่อปิดสวิตช์สว น่ะอันนี้เป็นนโยบายของเขา เขาไม่ใช่เด็กหรอกครับเขาเป็นผู้ใหญ่ สมชัยเนี่ยแม่งคือเด็กความคิดของคุณอย่างนี้คือเด็กแล้วผมถามหน่อยพรรคเพื่อไทยเขามาได้151เสียง เขามี14ล้านเสียง ในทีมงานของเขาครับ เขาเก่งกว่าสมชัยเยอะผมจะบอกให้เก่งกว่าเยอะ คืออย่าบังอาจไปสั่งสอนพรรคก้าวไกลผมบอกให้ถ้าคุณยังไม่ประสบความสำเร็จ เข้าใจไหม ถ้าคุณประสบความสำเร็จแล้วถ้าคุณเป็นคุณทักษิณชินวัตรอย่างเงี้ยคุณสามารถสั่งสอนพรรคก้าวไกลได้คุณมีประสบการณ์ นึกออกป่ะ แต่ถ้าคุณเป็นพรรคประชาธิปัตย์ในตอนนี้ เป็นพรรคภูมิใจไทยในตอนนี้คุณก็ไม่มีสิทธิ์จะไปสั่งสอนพรรคก้าวไกลแม้แต่คุณเป็นพรรคเพื่อไทยก็ตาม เพราะว่า พรรคเขาเหนือกว่าเขาคนเยอะกว่า คนเลือกมากกว่าได้สสมากกว่าเขาต้องเจ๋งกว่าอยู่แล้วนึกออกป่ะ เพราะฉะนั้น คุณสมชายคุณเป็นเด็กก็อย่าไปใช้ฝีปากอย่าไปทำเป็นเก่งเลย วางแผนให้ตัวเองดีกว่าว่าในการเลือกตั้งสมัยหน้าตัวเองจะได้เป็นสสไหมวางแผนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นะ แล้วก็ออกมาขอโทษประชาชนด้วยทำไมจัดการเลือกตั้งไม่ได้การเลือกตั้งครั้งนั้นทำไมเป็นโมฆะ นะสมชายนะ วันนี้ก็ ยังไงก็ตามนะครับผมก็ ยังเชียร์พรรคก้าวไกลอยู่ยังชื่นชมพรรคก้าวไกลอยู่แล้วก็ ไม่กล้าไม่บังอาจที่จะไปแนะนำพรรคก้าวไกลแต่ก็ได้วิพากษ์วิจารณ์กันไปตามเนื้อผ้า ก็แล้วกัน ก็ขอให้เกิดสิ่งที่ดีที่สุด กับชาติกับแผ่นดินขอให้เกิดการปิดสวิตช์สวได้จริงๆให้มันจบอันนี้ไปก่อน จะเลอะเทอะเปื้อนยังไงก็ไม่รู้จะอำนาจเก่าอำนาจใหม่จะหาเหวอะไรก็ช่างแม่งไปก่อน นะ ขอให้มันจบไปก่อนแล้วขอให้สวชุดนี้หมดอำนาจไปก่อนหมดวาระไปก่อนมันก็เข้าสู่ รัฐธรรมนูญปกติมันจะเข้าสู่กติกาปกติและสมัยหน้ามาว่ากัน ถ้าแลนสไลด์ได้251เสียงก็จัดตั้งรัฐบาลได้พรรคเดียว แต่ก็ไม่ควรจะพรรคเดียวก็ควรจะเอาพรรคซึ่งร่วมอุดมการณ์ด้วยถ้าพรรคก้าวไกลได้เป็น ผู้นำจัดตั้งรัฐบาลแม้จะได้150กว่าเสียงก็ตาม <coughs> ก็ควรจะเดินพรรคที่มีอุดมการณ์ใกล้เคียงกันและที่ ยังอยู่เคียงข้าง พรรคก้าวไกลในช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าพรรคของคุณหญิงสุดารัตน์จะยังอยู่เคียงข้างพรรคก้าวไกลไหมแต่พรรคเป็นธรรมเขาก็ประกาศแน่นอนว่าเขาจะอยู่เคียงข้างพรรคก้าวไกลแต่พรรคเสรีรวมธรรมเขาไม่อยู่แล้วล่ะก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ก็หาพันธมิตรใหม่และในสมัยหน้าจะมีพรรคการเมือง ซึ่งมีอุดมการณ์ ซึ่งมีความสามารถเกิดขึ้น นั่นแหละบ้านเมืองก็จะเจริญบ้านเมืองก็จะพัฒนาขึ้น ไป อีกนะครับ เวลานะครับที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้ ประชาธิปไตย มันดีขึ้นดีขึ้นมันก็ต้องใช้เวลา นะ อย่าเพิ่งท้อใจ เพราะในช่วงชีวิตของผมก็ไม่คาดคิดเลยว่าคนที่ไม่ได้ซื้อเสียง แม้แต่บาทเดียวจะได้เป็นสส และแม่งก็ได้เป็นสส150คน เพราะฉะนั้นสิ่ง ดีๆจะเกิดขึ้นได้ สำหรับ ประเทศไทยนะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับ ก็ขอให้ ท่านติดตามการวิเคราะห์ของผมไปเรื่อยๆแล้วกัน มาซื้อกระถางนะครับอันนี้ไม่ใช่ถ้วยกาแฟนะครับอันนี้เป็นกระถาง เอาถ้วยกาแฟมาทำเป็นกระถาง เอาไว้ใส่ต้นแคนตัสหรือต้นไม้เล็กๆนะครับใบละ190 บาท กว่าจะประดิษฐ์ประดอยได้1ใบนะครับใช้เวลา3ชั่วโมง3ใบ490 บาทรวมค่าส่งด้วยนะ พระพุทธชิราชรุ่น666ปีทวีโชคก็ยังมีให้บูชาอยู่ ติดต่อกับผมได้3ช่องทางครับใน Facebook ดร.กิตพลเดชวิสัย ในไลน์แล้วก็โทรศัพท์มาเบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ ท่านที่สนับสนุนผม ที่จะเดินทางไปสู้คดีกับที่ศาลอาญาธนก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ เลขบัญชีก็จะขึ้นหลังจากผมพูดจบเช่นเดียวกับ ID ไลน์ เข้ามาดูใน Facebook แล้วไปดูใน YouTube ด้วยกดติดตามด้วยกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยจริงๆครับ นี่ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบ ขอให้มีความสุขกับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน